ฟังเอ้ย
บอกชื่อเพลงนะแม่ลง
ปริญญาน้ำตา
หลับทางหลับทางหลับทาง
สงสัยคิดไล่แต่ชื่อ
โดยทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ของสาวหล้าน้อยเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่ภายในหรือต่างประเทศบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเด้อ โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยมื้อนี้ก็คือเก่าเนาะทุกคนเนาะก็ยังอยู่บ้านน้องปลาเนาะ อันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆทุกคนเลย คือทางน้องเพิ่นก็สิพาสาวหล้าน้อยเข้าป่าเข้าดงว่าซั่นจ้ะทุกคนเลย ทางน้องเพิ่นบอกว่าอยู่บ้านเพิ่นนี่เห็ดออกเนาะทุกคน เพิ่นก็เลยสิพาสาวหล้าน้อยนี่ไปหาเห็ดเนาะ ตอนนี้ก็ได้แนวคลุมหัวมาแล้วทุกคนเลย แพรน้อยของสาวหล้าน้อยนี่แหละเนาะ <laughs> เพราะว่าอากาศมันร้อนแฮงเนาะทุกคน โดยก็โอเคเนาะสิพาอัน ไปเบิ่งวิถีวิถันหรือว่าวิธี วิวธรรมชาติเนาะทุกคนเป็นแนวใดอยู่ป่าอยู่ดง พอสิได้อยู่บ่เห็ดมาแกงแลงมื้อนี้เนาะ โดยก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าอยู่พู้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้มีไผแน่นะจักโมงว่าจักคน สามสาวเนาะ
โอ้ขนาดก็เป็นตุ้ม
พอเฮ็ดแล้วบ่นี่
โอ้ มันน้อยเนาะ
โอ้ย
มันน้อยอยู่ก็บ่เอา
ร้อนแฮงอะดิพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นักม่วง
จังว่ามาเจ้าก็มือจ้านี่
แม่นักม่วงก็ได้นักม่วงเลย
โอ้
พยาน
เจ้าคือตารักแท้
อ้าว สบายดีเด้อน้องหล่าเด้อ
โดยสบายดี
โดยได้อยู่บ่เฮ็ดฮะ
ได้เห็นน้องอีกแล้ว
สบายดีเด้อสาวแก้วตาเด้
โดยสบายด
อ โดยีผุ่นป้าไล่จักหลอกแล้วน้องละ พายกระบุงกระตามาใส่หนึ่งอันนี้ใช่ฮะ เบิ่งดู ว้าว
สิแม่นแม่นยังนี่
ได้สองหลอก
อ๋อ
ยับเด้อ
โอ้คือหัวได้บัดนี้
ว้าวว้าวว้าว
เออโอ้
ป้าเจ้า
ทำไมติดใจ
แม่นมักม่วง
หลานตกอยู่เองนะ
มื้อนี้น้องปลาพา เขาป่าพี่น้องเอ้ย หาเห็ด น้องปลาพาเขาป่าพากระต่ายหาเห็ด แต่ว่าบ่ได้คันบ่ได้เฮ็ดได้สิพากันเฮ็ดหยังบัดนี้
ต่อยม่วง
ซอยมะม่วง
ใหม่จะเลิกยาว เงินซอยแน่
เช็ดยามออกกันเด้อ
เจ้าเนี่ยแพ้เนี่ยเขาเตี้ยแล้วมันว่า
เดี๋ยวบังม่วง
เราเดือดอะไรเด้
คือแล้วน้องมวยนี่เบิ่งแน่คือแล้วใส่กรุ๊บ
หรอหาเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดจักดอก
อยากม่วงก็อยากม่วงก็
ใส่บังม่วงอะน้องเตี้ย เช็ดหัวยับตุยโอ้
เอา
น้องปลาได้เลย
ต้นม่วงใหญ่ว่าตัวนี้น่ะ
ต้นม่วงม่วงม่วงมัน
ป้าพี่มาเธอนะไอเป็นยังไงเถอะ
ไม่นี่มันบินไปเอา
ปลูกไว้ว่าง่ายจะบ่ตัวนี้
เบิ่งน้องเตี้ยถึงขันห้อยต่อได้ยังบ่ถึงอยู่บ่น้องเตี้ย
บ่ถึง
ต้นนั่นก็สั่งม่วง
มันอยู่สูงเนาะผู้
โดย
เสียเบิ่งให้พี่น้องเอ้ยปุ้ยแนมเห็นอยู่บ่อะนะ
สูงเกินเด้อ
เขาบ่ซอยบ่
สูงอะดิ
เหมือนอย่างนะ
โอ้อันนัดบ่ยิงทำแดง
ก็เขาไหนอยู่
โอ้ไปที่เนี่ยทำแดงความได้บาทนี่
แง่ลิน
อ้าวบ่ใส่อันนั้นมันบ่
บ่ แง่
แง่ดินเพิ่นว่า
เออเนี่ยให้เบิ่ง แบบนั้นนี่เออสั่นแบบนั้น เพิ่นเฮ็ดบ่เพหางมัน บ่สิมันสิครบ จอมป่วนขนาด น้องเตี้ย
บ่มีไข่เนาะหางมันยังน้อยอยู่
จอมป่วนขนาด เจ้าว่าเพิ่นดื้ออยู่บ่เจ้ากะ
โคตร
โหด ฟังแน่น้องปลา น้องเตี้ยว่าโหดเจ้าว่า
โคตรได้บ่
หาดอกพัก
โคตรดื้อได้บ่
เอาไปยังดวง มันบ่แม่นมาหาเฮ็ดได้บัดนี้มาหาด้วงได้บัด
หาของสด
กินบ่ล่วงนี่
กินได้เลย
เอ้า กินได้
น้อยแบบพอมีเสียมันเจาะ
เออ
เจาะหามัน
ดวงคือบ่งนี่ยังอยาก
แล้วบัดนี้
เอ้า
เตาเต้นเตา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 
บ่ย้านบ่ พูนพูน
เตา
เป็นไหน
เช็ดบัดนี้
เป็นอะไรบัดนี้คือมาทอด
หาเส้นเลย
เข้าเส้นได้
หาเห็ดก็บ่ได้
อ้าว
บ่ม่วงก็บ่มี หากมนตี แล้วแต่ม่วงหน่อยเดียว
มะม่วงก็บ่ได้อีก ก็ได้เอา
คือว่าหมอนี่ปลาขึ้นแล้วผ่านนอนแล้วผ่านไปเป่า
สามก้อนขึ้น
เอ้าน้องเตี้ยเฮ็ดหยังอะนะ
ข้าวบักกุ้ง
ต้น
ใช่ค่ะเป่าให้เบิ่งดู
3,000 งา
อ้าว สวยเลย
อันนี้บอกเขาเดิน3,000 งา
อะไรเห็ดดูเห็ดดู
เช็ดบัดนี้ บ่ได้จักเทื่อบัดนี้
กวาดยามกันอีก เอาไปให้เตี้ย
ห้ามะม่วง
เย้พุ่นพุ่นพุ่น
โอ้ยหมดแล้ว
ใช่
โอ้
หมดแล้ว
อ้าว
น้ำเด็กหลาย
แล้วเจ้าฮักมาปลูกมาสถานเรือนเจ้าได้สิเด้
อ้าลองเบิ่งดูใส่ ปุ๊บปุ๊บ
มันจะงามเด้อ
เอ้
บ่อยากเหม็น
ยเอ้ย
มาหาเฮ็ดกับ
บกมใหญ่
มันก็ม่วนอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
ว้ายขาซับ
น้องมวย
รับ
ผู้ป้าเด้อ
เดี๋ยวมาเห็ด
มาเบิ่งน้องปลาทางนี้
แบบ <laughs> เอาง่ายๆน้องเตี้ย จะว่าใส่อันดอกไม้แล้วก็พรจะว่าคือหยัง
คือนางหมายมากมึง
คือหยัง
คือคนบ้าเพียว
ทีน้องหมดแห้งมันจะมาบุหรี่
เออน้องเตี้ยบ่กล้าว่า
โอ้ยน้อ
เอาพ่อละพ่อน้ำตี
เออ ทั้งห้องทั้งฟ้อนได้เนาะ
ลาเอ้ยคำว่า
ดูสิได้คือเนาะ
เนาะ
สาวแม่ห่างเลย
<laughs>
โอ้ยก็เพิ่นมีความสุขเนาะ
เนาะ
แบบได้ออกมาป่ามาเลาะเที่ยวสิได้เป็นได้
ค่ะ
มันคัก นั่ง
อืมโอ้เป่าอันนี้อีกอันนี้
อยู่แต่หม้องเก่าก็เมื่อยเนาะ
เป็นเป็นเด็กหน่อยรอบสองก่อน
อืม
ป่า
โอ้ยมันคือบ่ได้
อะไร บ่เบื่อบ่เลย
กินใบมันก็ได้
อันนี้นะ เอาไปกินกับหยังนี่
กินกับตำมะฮุงนะ
ว้า
อืม
กินกับตำมะกล้วย
อันนี้ได้
บ่
ตำมะกล้วยตำมะฮุง
ตำกล้วยเท่านี้น่ะบ่
โดย
แม่น
คือว่าบ่เคยกินเนาะ
บ่ได้ข้อยบ่เคยกินแต่ว่า
เนาะ
อยู่ห่มม่วงนี่บัดเย็นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปหาเห็ดก็หาตอนแดดแหน่มันก็บ่อยากมีแหน่มันก็ คือว่าแหละ คือว่าทางน้องเตี้ยว่ามีอยู่คนหนึ่งมาบัดคนบัดเอาเบิดซับ
เออบ่ได้กินซ้ำ
บ่พอ
บ่ทัน
บ่ทัน
เนาะเจ้ามาสวยเนาะ อุตส่าห์ให้หมู่ว่าพายกระตาเนาะน้องมวย
เลย
ได้บัดมาว่าหมู่เอาเบิดแล้ว โอ้ย
เสียเที่ยว
เนี่ย มีเป็นนั่น
สิเป็นเพลงบ่ได้บัดนี้
เป็นเพลงบัด บัดนี้น้องมวยต้องแต่งเพลงให้เราอีกบัด สิแต่งเพลงหยังบัดนี้เนาะ
เดือน
อืมไปลักกินอยู่ผู้เดียวพู
บุญเดือนเก่าหอเข้าประดับดิน
เออ
เนาะ
เดินการเดินสิบแล้วว่าวัน
<laughs>
เออ
กำลังหนักเด้
นักหยัง
ฮะ
นักหยัง
นักหาบ
เอาก็สิว่านักกะตาก็คือบ่ได้พายกะตาเนาะ
นักถง
เออ นักทงเบิ่งนี่ค่ะ
เออ
นักทงคุณได้ปลาปลาไปก่อน แต่ว่านักทงถือแรงกับปลาไม่ตาย
ผู้
น้องเตี้ย คันฮอดป่าได้เฮายั่วให้เพิ่นปลดเนาะเฮาสิเฮ็ดถือเอานะ
โดย
แล้วก็เฮ็ดพากันไปทางใหม่บัดนี้ นั่นไงน้องมวยยั่วเพิ่นไปเฮากระเป๋าเพิ่นไปเฉย เฮาก็ยั่วให้เพิ่นพรทางนี้เด้
พอนี่เด้
เป็นอะไรม่วนบ่น้ำจิตน้ำใจเดี๋ยวนี้นะ
ม่วนนะคิดจะไว้ในสมองนี่คิดแต่เพลงเดี๋ยวนี้
เพลง
โอ้
ยังห้องรับอยู่
หยังอ่ะ เอาห้องเบิ่งดูเพลงหยังที่เจ้าคิดนะ
เพลงยังคิดนะ
เพลงยังบ่
เพลงแบบเต้นหรือว่าแบบฟ้อน
คือจักแล้วเขาก็ฮู้ว่าข้อยคิดเพลงหยัง
เอ้า
อ้าวบ่จริง
เจ้าฮู้ เอ้า
ตังไหวบ่
โอ้ยเนา
เออ
เออ
ะ ละทานผู้ฟังเอ้ย
บอกชื่อเพลงนะแม่ลงอ่ะ
ปริญญาน้ำตาแม่
หลับทางหลับทางหลับทาง
<laughs>
สงสัยคิดไล่แต่ชื่อแต่ว่าบัดสิฮ้องอีดีฮ้องบ่ออกบ่
ฟังบ่ออกจะคิดอะไรหรอก
อันนี้แหละคือว่าเพิ่นจักว่าถ้าให้เป็นนักฮ้องก็สิเป็นอยู่บ่
โอ้ยโน่แล้วค่อย
เอ้า
เป็นแนวใด
FC เพิ่นว่าบัดนี้บ่เตียงสิมี คู่อันฮ้องเพลงว่ะ
อืมแม่นแหละเนาะ
ถ้าเพิ่นเอาไปฮ้องคู่กับบ่เตียงสิฮ้องอยู่บ่
บ่บ่บ่
เป็นแนวใด ยันบ่แพ้บ่เตียงบ่
ค่ะ แม่นะ
โอ้ เพิ่นได้ฮ้องมาไล่เท่าใดสุดเด้เนาะ
อืม
เอ้ยเจ้าว่าจะมีหัวมันมีหัวอยู่บ่
บุขวดน้ำไม่ใส่บาตร
หัวยังน่ะ
หวานจอด
โอ้ยไว้ให้มันเป็นหัวก่อน มันหากระปุงเนาะ
นี่เด้จ้ะ
อืมหวานจอด
บะหวานยังก็วันนี้ลืมมาเดียว ชื่อแล้ว
ไปสิฮู้ ไป
เจ้าของเป็นคนปลูกเนาะมาถาม
ไป
ไปคันว่านั่นก็
ฮะ หนูไม่ได้ปลูกนะ
มันบ่มีก็เมื่อได้ไปน้องหมวย
อืมไป
หนูปลูก
ฮ้อนเนาะ
เพราะว่ามาเบิ่งกันว่าคอนตัวนั่นก็แบบว่าคนก็เอาไปเบิดแล้ว
จะล้างไฟหาโสก่อน
พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เฮ็ดมาแกงซ้ำพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าสิมาเอาทางน้องเตี้ยว่าเห็นแล้วคอนหนึงค่ะ
เออ เนาะ
ที่ผ่านมาเขาเด็ก
ทางทุกคนแดดแห้งแห้ง
เอาไปเลย
โอ้ยทางน้องหมวยกับน้องปลาก็เชื่อคำเพิ่นจักว่าเพิ่นตัวที่เจ้าสองคนจัก
อืม
โอ้โหเลยมันเป็นตัวอะไรจ้าง มาเอาให้ประตู
<laughs> สงสัยอยู่ข่อยว่า
เรื่องพ่อท่านผีจอให้มาเป็นผีก่อน
แบ่ไผน้องปลา
บ่หู
บ่แม่นแบ่เจ้าบ่นี่
โอ้ยย่าง
หรือเปล่า
ย่างเรียนแถวกันมาทุกคนเอ้ยบัดนี้
หยุ่มน้ำให้ไก่นะบ่มีอยู่บ่น้ำไก่นะ
นี่ก็
สวนผักเพิ่น
ทำไปเลย
โอ้
หาเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดซ้ำเนาะ
โอ้ยแถวนี้เขาไปหยุ่ม
บ่ทันเขาเจ้าทุกคนเลย
ออกมาลูก
บ่มีแนวกินแลงแล้วบัดนี้
หยุ่มไป น้ำให้ไก่นี่
เด้อ ผู้
ผู้น้ำหยุ่มน้ำให้ไก่นี่
น้ำผักไหม้
น้ำหยัง
น้ำนี่ น้ำยายุ
เอ้า
ยังบ่ได้ต้มเนาะ
กินให้ยัง
ไอ
เออกินดีไอื
อ ม
บ่สนามเพิ่งนะ
เจ้า
ต้มแล้วก็
อันนี้นะ
นี่
เอา กลัวบอกใส่น้ำผึ้ง
แต่ยังว่าทันต้ม
อืม
ลุงเพิ่ม
ได้แล้วน้ำผึ้งนะ
มีเพิ่มอยู่นี่ลุงเพิ่มมาหายร้าน
ถูกคนได้ยาดี
ยาดีไอ
เออเจ้าแช่ขี้ดินออกก่อนบ่
แม่น
เออ
น้ำหัวใจน้ำแช่เพิ่ม
โอเคโอเค
ก็
กินน้ำให้ไก่
ฮ้อนแท้บัดนี้
ไก่มันสิว่าโอ๊ยได้กินแต่เจ้าของบ่ได้
ส่วนตัวกูไม่ได้แดกกว่าเลย
แม่
ส่วนตัวหนูไม่ได้แดกเลยค่ะไม่ให้หนูกินมาเลย
น้องปลาเลี้ยงหนูบ่อิ่มบ่ได้เนาะ
น้ำแห้งเนาะนี่
แม่น
โอ้ยสัตว์ลวกๆออก
ปกติมันก็สิค่อยเนาะ
อืม
น้ำหน้าข่อยบ่ได้แห้งเด้
คือกันนำนา
นี่
ป้าแป๊บเดียวเต็ม
ข้าวเดียว เต็ม บ่ต้องห่วงน้องปลาวะ
แม่น
เพื่อ
<laughs>
โอ้ย อันนี้คือบ่เอานั่นใช่อีกใส่น้องปลา เมื่อก่อนคือมีเป็นหยังคือเคียงบ่อิหยัง
หาน้ำให้ไก่กิน
ใส่บอนเดียวนะบ่
แต่บอลเดียวแล้วนี่ก็มีอยู่เด้เต็มอยู่
อื
เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะแช่ไว้แหละถ้าขี้ดินออกเบิดแหละ
มอืม
เอาไปต้ม
ไปต้มก่อนบ่
นี่
อ
เอ้าใช่บ่แช่น้ำผึ้งสิ
ืม
ต้มแล้วก็คนกวนใส่น้ำผึ้ง
เออ
อันนี้นะเอาน้ำมันน่ะบ่ โอ้ แบบเจ้าไอเลยเพิ่นให้ เอาห้างยายุบนี่ มาแช่ล้างขี้ดินได้แล้วไปต้มน้ำ
แม่น
เอาน้ำตัวที่ต้มนั่นไปปนกับ
อืม
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง เอาน้ำผึ้งนี่ได้ไล่เรียบร้อยแล้ว
อืม
โอ้ยป้ายาดีพี่น้องเลย
ยาดียาหวานพร้อมเนาะ
อีหยังอีกบัดนี้ เดี๋ยวนี้ไออีกเลย
อึบ <laughs> เช็ดบัดนี้ ตาตา
เตียงสิเอาไปทางไหนบัดนี้
อื
เจนี่เจนี่บันแดด
ม
โอ้ โอ้ หามไปยังนะ
นั่ง
โอ้ยบ่มานั่งน้ำเพิ่นนี่บ่
เอามานั่ง
มาพี่
แต่ไปหาเฮ็ดยังหาน้ำกัน
อืมอ้าวหันหลังใส่น้องเตี้ยนี่
หันดังได้เพิ่นน้องเตี้ยนี่
เลย มีนะพี่ กล่องอยู่ทางพี่ได้กล่องบ่ทางผู้หรือว่าอยากแย่งอีก
เออ
แม่น
บ่
หมออยู่แล้วก็พยายามพูดน้ำหมด
อ่ะ แย่งอยู่
<laughs>
เป็นจังได
<laughs> ว่างามบ่เนาะ
เบิ่งให้เฮ็ดนะ โอ
โอ้้
ย
ย
ได้มองมันคือเพราะว่าไปก็
<laughs> สองหลอก
มีแต่พุดเอาเบิดเนาะพุดในกรุ๊ปนะลูก
อืม
ลืมเลย
ลืม
<laughs>
มันใหญ่เนาะ
เออ บ่คักแต่นอกเตี้ยแหน่ปิ่นหลังใช่บัดนี้
เวลา
อืม
ปิ่นหน้าติลูก อืม ถือไปยังไม้บัดนี้ระวังเด้อเจ้าถือไม้ได้บัดนี้
เออเป็นตาย้านแน่เนาะ
โอ้ยเอาใหม่บ่ใหม่ ไม่ค่อยได้บ่เป็นใหม่ได้นี่
ไม้บ่อีน่ะ
ไม่
ป
ป้าน้องเตี้ย
ห้องเพลงเด้
อเด้อ ไม่ห้องเพลง
อ่ะห้องให้ฟังก่อนนึง บ่เป็น
นะ
เอื้อยมวยมานี่เนาะ
ไม้
เอื้อยควายนี้นางกอดแต่หมอนอะไรคิด
ว้าวบ่ได้
อ
เห็นแต่หน้าพี่
กดหมอนได้วะได้
า
อ้ายคนเดียว
ดู
เออแต่งเพลงไง
ไปแต่ง
คอยดีแล้วจัดการเองหมดแล้ว
พูน เนาะน้องมวย บัดไหนห้องเพลงให้ฟังบัดมีแต่ห้องแบบนี้เนาะ
เลย
ห้องเลย
เออ
เอื้อยคอยนางกอดหมอนบ่มีกุศลเอาหมอนข้างแทน
เจ๊กอดหมอกกอดหมอนแล้วก็ยังว่า
กลางคืนก็นอนกอดหมอน ส่วนกลางเว็นนั้นก็หาเลาะลิ้นโทรศัพท์ เออบ่แม่นเลาะลิ้นมาหาเลาะลิ้นแล้วก็มาให้เฮาแกล้งเนาะ
<laughs> เอ้าคันเจ้าบ่แกล้งก็บ่ม่วนแน่เนาะ
แล้วบ่ม่วนแหละยามข้อยแกล้งหลายก็รำคาญปุ๊บข้อยก็ไปอีกข้อยก็
อืม บัดอัน คันอันมาดินนำกันคุมื้อบ่
โดย
อืมคันบ่มามื้อหนึ่งเด้น้องหมวย น้องหมวยกับน้องเตี้ยบ่มามื้อหนึ่งนี่น้องปลาเป็นจั่งใด
เป็นสภาพนี้เลย
สิ ป๊า
สภาพแบบนี้เลยเนาะอ๋อนะ
บอกเลยบ่ต้องเว้าอีก
แม่น
ให้เห็นสภาพเลยเนาะ
<laughs>
แม่น
อื
เออ
ม บ่ต้องบรรยาย ถ้ากินไปจังจิ๊บแจ๊บจ๊บๆเพิ่นก็ดิ
เพิ่นเห็นเมา
เอ
ดูเพิ่นแค่เพิ่
อ
เออ
นเห็นเออ
เว้าแค่ยังบีเอาได้
อ้าวฉันจะบ่ได้ม่วงมาให้กิน
เจ๊กินหน่วยนึง หน่วยที่สองมันกิน
อืมบ่แม่นหิวข้าวบ่
อืม
บ่
ไปกินส้ม
มันหวาน
โอ้มันหวาน
มันหวานบ่ได้ส้มบ่
บ่ได้ชมมันหวาน
อืม
คันสุกสิส่ำใดน้องล่ะ
มันยังกินยังน่ะ
อืม
เออ
แต่มัน
เออ
เสียเส้นเติบแล้ว
แดดเลยไปเห็น
<laughs>
กินเท่าเฮ็ดดิบ
เนาะ
เออ
เอ้า
โอ
ยังบ่ได้พัด้เลย
ถ้าอยากกินแกงเห็ดตีนช้างนี่
ไก่
ใส่เฮ็ดตีนช้าง
บ่เคยกิน
เออเฮานี่ พบตะบิดได้ระบาดแล้วว่าบ่กินบ่หน่อยเห็ดนี่ บ่เฮาบ่มักบัดเราแกงผาดเรียบเฮาบ่กินเห็ดตีนช้างเฮาบ่เคยกินว่าเราแกงเลย น้อยกินข้าวเด้อแกงหยังนะบ่าวแกงเห็ดเฟืองตัว
เออ
สุดท้ายกินแล้วแกงเห็ดช้างตีนช้างไอ้หน่อยอ้าว บาด
อืม
บ่มักก็จะได้กินนั่นแหละหมูตัวเด้
เอาไปแล้วก็ป่าแม่เฮ็ดจ้ะ
เออ บ่ถ้าว่าเราหาแต่เช้าก็สิได้อยู่เนาะ
ได้
แถวนี้
เจ้า
เห็ดหยัง
เพราะว่า
เห็ดตุ๊กตา
เพราะว่าตอนเช้านี่สิมีคนเลาะก่อนเด้
โดย
คือน้องเตี้ยว่าหั้นแหละเพิ่นว่าเพิ่นเห็นขอนเฮ็ดไว้แล้วเพิ่นก็เลยพากันชวนไป
อืม อ
บัดพอืไปแล้วห้วยเห็นแต่ตอมันติเห็นยามหนึ่งมีแต่ว่าปะมันใหญ่ก่อน
ม
บ่
เด้ปลาเอาไว้ก่อน
ใหญ่คักแล้วบัดนี้เนาะน้องเตี้ย
อืมปะไว้ตอหนึ่งบัดนี้ระวังเด้อเจ้าเด้อ เพิ่นปะไว้ตอหนึ่งน้อง
โอ้
น้องปลาเอ้ย
ย มันใหญ่ค่อยไปเอาก่อน เดี๋ยวสิเอามาแกงสดน้ำ
โอ้แสดงว่าเจ้าได้ไปเอาคนนะโกนหมูซะ
มันอยู่ไสเฮาบ่
แม่
เออจัก
เห็น
หันโตแล้ววันนี้
ว่าแม่นจักบัดนี้ติ
เฮาบ่เห็นขอนตัวเจ้าเว้านะ
แกงอยู่ได้มื้อเช้าพี่นะเออเด้คือว่าเฮ็ดเกินน้องเฮือน
อืม
หาเห็ดเกิดอยู่ในเฮือน อยู่เทิงเฮือนเลยนะเห็ดมันเกิดได้
มันยังเฮ็ดก็เกิดในเทิงเฮือน
อ
เกิดได้แปลนๆนะ
ืม
แต่ว่าเอาแล้ว
เอาแล้ว
โอ้เกียร์ท่านได้เอานะ
อืม
อืม บ่น่าเชื่อได้เฮ็ดกะ แบบว่าคือว่าแหละเนาะมันแบบว่ามันถูกอันฝนเนาะ
มันดอกแล้ว
มันดอกแล้วมันก็สิอาจสิออก ก็หากินสบายเด้เนาะน้องเตี้ย
อืม
โดย
บ่ยาก
บ่อยากไปใส่
ข้างหม้อปิดอะไรเลย
แม่น บ่ข้อยว่าเพิ่นกับน้าสาวเพิ่นนี่ พากันไปเอาได้น้องเตี้ยเอ้ยแล้วว่าเฮ็ดออกแต่เรือนได้
อืม
อืม
เอ
ยันแม่นเด้อ
อีหลีเด้
อ
แม่นจักเนาะ
ไปเบิ่งบ่ เด้หาได้ไม้แป้นนะยังมีอยู่
บ่ออก ออกอยู่แต่ออกบ่หลาย
หลายอยู่หลาย
เออ
เออหลายบ่ หากบ่ได้ไปเอาบ่น้องเตี้ย
บ่จักอยู่สิได้จักไหวบ่แล้ว
เอ้อสงสัยตัวแล้วบัดนี้
ถ้าเห็นนี่ยันไปลบแล้ว
อันเดอันเดสงสารอยู่เด้อแบบนี้
<laughs> อ
โอ้ยเนาะก็
มันแก้ให้
า
ว่าหยอกซื่อๆแหล้ว
บ่จักได้จัก
เฮาจะไม่ไปเช้าๆนี่ก็แบบสิเห็นแล้วตื่นมาอาบน้ำแล้วก็ไปกับสาวเตี้ยมันมาก็อยู่นำกันติดๆต่อๆแบบนี้
อืม อืม
ยังบ่ได้ไปไสเลย
สงสัยคนอื่นมาหาเอาได้เนาะเพราะว่าแถวนี้ก็เป็นแบบ มีแต่ตอเนาะตอเห็ดอิหยัง
อืม
ตอไม้จิกแหน่ไม้ติ้วแหน่มันก็สิมักออกเนาะพวกเห็ดเนาะ
นี่
โดย เด้อ โอเคซั้นเนาะไปหาเห็ดก็มีคนเอาก่อนเสียใจเด้เมื่อยเด้เนาะเมื่อยบ่ ไปหาเห็ดบ่ได้นี่
บ่ บ่
เมื่อย
เป็นอะไร
เบิ่งคือสิม่วนหลายกว่าเนาะ
ข้อยแบบมันเสียเส้นเลยตอนนี้
เอ้ามีแต่ว่าเว้าความเก่าว่าเสียเส้น
อ้าหนังโทรศัพท์
บ่แม่นว่าเสียเส้นอย่างอื่นเด้อ
แนวใดน้อง
เสียใจครับไปลอยเฮ็ดก่อนแหละ
โอ
อื
ไปก็เสียเที่ยว
ม้
อือ
เออ
เออเพิ่นเสียเส้นญ้อนว่าสิน้องเตี้ยตั๋ว ที่แท้เราก็บ่ได้ตั๋วไปอยู่แต่เขาเอาก่อน
เออ
อืมบ่เป็นหยังบัดขอนนั่นระวังเด้อบัดนี้
โดย
ยังขอนหนึ่ง
ขอนับไปหลักนางกินดิบโลด
บ่
อ้าวบ่ยึงท้องบ่
เออ
บ่
ยึงท้องได้กินดิบ ต้องแกงเด้อสดน้ำมันจั่งมีแรง
ตึงตึงตึง
อืมโอเค
จังสั่งอายสั่งไข่
โดย
<laughs>
โอเคเนาะสละน้อยเนาะเฮาก็สิพอประมาณนี้แหละเนาะ
โดยโดย โดย
เอากินเห็ดอีกเลย <laughs> ก็เพราะว่าเฮาก็ได้
เยอะ
เห็นน้องเพิ่นไปหาเห็ดมาแต่ว่า เสียใจแน่นึงมีคนเอาไปแล้วทางเฮาก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะให้น้องเพิ่นไปพักผ่อนก่อนช่วยหน้าช่วยตาก่อนมาเมื่อยๆ
โดยโดย
โดยเอาสบายดีป้าลุงก่อนเนาะ
โดยอ่ะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โด ย
<laughs>